จากของที่เขาขายกันเนี่ยฮะ ที่บอกว่าเป็น เป็นของที่เป็นอันตรายต่อร่างกายฮะ มันก็เกิดจากผู้รับเขาต้องการอย่างนั้นแหละจ้ะเขาต้องการแบบนั้นนะฮะ ก็แบบเขาเอา เอาน้ำเมาเข้ามาในร่างกายเงี้ยจ้ะ
อืม
ถามว่าใครต้องการ <laughs> ก็ผู้บริโภคอยากจะได้ อยากจะเป็นโรคตับอย่างเงี้ยจ้ะ อยากจะเป็นมะเร็งเงี้ยอยากจะทำลายชีวิตตัวเอง ทำลายชีวิตลูกหลาน ไม่ให้มีตัวเองอยู่ในครอบครัวนั้นอย่างเงี้ยฮะ หรือถ้ามีก็ต้องเป็นภาระให้ผู้อื่นต้องดูแลอย่างเงี้ยจ้ะ หรือว่า สมบัติที่ร่วมกันหาทั้งครอบครัวก็จะมา รักษาตัวเขาเนี่ย ที่เกิดจาก บริโภค น้ำเมาเข้าไปแล้วให้ตัวเองป่วยอย่างเงี้ยจ้ะ หรือว่าเอามาสูบเสพอย่างเงี้ยจ้ะ แหล่งที่มาก็มาจากกิเลสนั่นแหละจ้ะ การแก้ไขก็ต้องไปแก้ไขที่กิเลส เปลี่ยนกิเลสเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล แค่วิธีการ วิธีการสร้างอา สร้างปัจจัยสี่ซึ่งมันไม่ใช่ปัจจัยสี่อะมันเป็นระบบของกิเลสอะฮะ ดังนั้น เราเปลี่ยนเป็นการสร้างด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล เราทำผักแห้งอะ ที่เมื่อโดนน้ำร้อนแล้วหรือว่า เอามาแช่น้ำแล้วเขาก็จะเป็นเหมือนผักสดเลย รักษาประโยชน์ไว้ในนั้น แล้วก็ ทานร่วมกับพวกเส้นบะหมี่หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีเครื่องปรุงรส แล้วก็สามารถเสร็จได้ในตัวเขาเลย หรือว่าตอนเช้าๆเงี้ย ตอนเช้าๆก็ทาน แล้วก็ได้ ได้ครบผักก็ได้ครบเลยโดยไม่ต้องไปซื้อมาเพิ่มอะฮะไม่ต้องไปซื้อผักสดมาใส่เพิ่ม อย่างเงี้ยฮะ เราสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจ้ะแล้วถามว่าคนเขาอยากได้ไหม เขาก็ไม่ค่อยอยากจะได้หรอกจ้ะ แต่เราจะทำให้เขาอยากได้จ้ะ เราสร้างขึ้นมาสิ่งที่มันไม่มีเราก็จะสร้างให้มีขึ้นมาจ้ะ เช่น เขา อยากจะกิน ซากสัตว์อยากจะกินปลาเงี้ยปลาร้าเงี้ยจ้ะ เราก็สร้างขึ้นมาให้เขาอยากจะกินมิโซะเงี้ยจ้ะ เราก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งสมัยก่อนปลาร้าเขาก็ไม่ค่อยมี ไม่ใช่ว่าเขาจะอยากกินกันนะ ตอนนี้เขาก็สร้างขึ้นมาให้อยากกินกันเห็นปะ กลายเป็น กลายเป็นของสะอาดไปเลยอ่ะซึ่งจริงแล้วไม่ใช่เลย หรือว่าถ้าเราสังเกตเอา เอาแบบระยะเวลา เอาแบบระยะเวลาเช่นประมาณ ประมาณห้าปีนี้แล้วกัน คำว่าห้าปีเนี่ย ตั้งแต่ ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยนะ ที่ท่าน ที่ท่านได้ มีเวลาของท่านในการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่ท่านขอเวลาแล้วท่านก็ได้เวลาแล้วอะ ที่ท่านบอกขอเวลามา แล้วท่านก็ได้เวลาไปแล้วเลยนะตอนเนี้ยท่านก็ได้แล้ว ได้ ทำงานที่แท้จริงแล้วอะที่ท่านบอกอยากจะได้อะ ซึ่งตอนนั้นมาถึงตอนนี้ประมาณห้าปีเราจะสังเกตนะจ๊ะว่า ความนิยมที่บอกว่า ปลาร้าอย่างเงี้ย พอมาถึงตอนนี้โอ้นิยมกันมากเลยถึงขนาดอยากจะเป็นเจ้าของโรงงาน อยากจะคุม เลยเพราะว่า เป็นสิ่งที่คนต้องการมากเลยอ่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะต้องการประเภทแบบน้ำปลาอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วพอคนเขาต้องการพวกที่ผลิตน้ำปลามาจับเรื่องน้ำปลาก็ทำเสียอีกอะ ทำให้มัน ให้มันแย่ไปยิ่งกว่ากินซากสัตว์อะให้ไปกินพวกเคมีอย่างเงี้ยก็ก็กลายเป็นอย่างนั้นไป ก็จะเอาอย่างนั้นให้ให้แย่ไปเรื่อยๆให้ ให้ไม่สะอาดไปเรื่อยๆ นี่จะแค่เวลา แป๊บเดียวอืม แค่เวลาไม่กี่ปี จากที่บอกว่า ปลาร้าไม่น่ากินกลายเป็น ชื่นชอบมากเลยช่วงนี้ โห เราสังเกตนะจ๊ะว่าปลาร้านี่ กลิ่นคาวมากเลยนะจ๊ะ เรา เราได้กลิ่นนี้ปวดหัวปื้ดขึ้นมาเลยอะ ซึ่งแต่ก่อนนี้เราเราไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราก็ยังกินบ้างไงจ๊ะยังรับสิ่งนี้อยู่ แล้ว สิ่งนี้ก็จะ ไม่ทำให้ร่างกายรู้สึกว่า รู้สึกว่าเป็นพิษอ่ะเพราะร่างกายก็มีพิษอยู่ในตัวอยู่แล้ว เขาก็จะรับกันจ้ะ พิษในตัวก็จะ บังคับ ให้ร่างกายไม่ ให้รับไปเรื่อยๆไม่สามารถปฏิเสธได้ถูกกด ธาตุธรรมนั่นแหละจ้ะกดธาตุธรรมไปเรื่อยให้รับ แล้วพอเรา ไม่ยุ่งกับของพวกนี้เราก็รู้ว่ามันผิดปกติอะ แค่ได้กลิ่นนี่โอ้ทำไมคาวจังเลย คาว กลิ่นไม่สะอาดนะฮะ คำบอกว่ากลิ่นไม่สะอาดเนี่ยเราเรารู้หรือว่า ซากสัตว์ นี่สะอาดเหรอ ไม่สะอาดนะจ๊ะ ไม่สะอาดอ่ะ มันเป็นกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวเดียว แล้วเรารับได้ยังไงก็เพราะกิเลสไง เพราะว่าเขาเป็น ผังสำเร็จของกิเลสอ่ะ พอพูดอย่างนี้ เราก็รู้เลยว่าอ๋อที่เขารับอยู่ก็เพราะว่าเขาแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณพุทธจันทโลอันไหนเป็น ผังสำเร็จของกิเลสเขาไม่รู้เรื่อง เขาเขาไม่รู้อ่ะก็เลย ก็เลยรับผังสำเร็จของกิเลสไปเรื่อยเลย แล้วส่วน BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณพุทธจันทโลที่เขามีก็ ก็ทำให้เขาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บาน ทำให้เขาอยากจะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อยากจะให้หลุดพ้นนะฮะ จากกิเลส กิเลสก็ไม่ยอม ก็ยังหลอกลวงต้มตุ๋น ไม่ให้หลุดพ้นจากกิเลส ก็ให้รับผังสำเร็จของกิเลสอย่างเงี้ยฮะ โดยจะต้องมีกัลยาณมิตร ประคับประคองจ้ะ เขาถึงจะหลุดออกมาจากผังสำเร็จเวลาของกิเลสได้ เขาถึงจะเปลี่ยนผังสำเร็จของกิเลสเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโลได้ อันนี้พอมาเข้าเรื่องนี้อีก แล้วถ้าเป็น ถ้าเป็นบะหมี่เนี่ย หรือว่าเป็น เป็นก๋วยเตี๋ยว ที่เป็นสำเร็จรูป ที่ได้จาก ผลิตภัณฑ์ภูพันเย่อย่างเงี้ยนะ ซึ่งเวลาเขาแห้งแล้วเอามาแช่น้ำแล้วก็ หรือว่าน้ำร้อนเนี่ยฮะ แล้วก็สามารถทานได้สุกพอดีทานได้ คนเขาก็จะได้ ได้โปรตีนได้ไฟเบอร์ได้ครบถ้วนเลยทานแล้วสบายท้องเลย ไม่ต้องไปหาแบบผักอะไรมาเพิ่มเติมหรือว่าทานตอนเช้าอย่างเงี้ย
อืม
หรือทำเป็นรูปแบบของข้าวต้มก็ได้จ้ะ ข้าวต้มแบบ ที่เขาทำกันมาก่อนอ่ะ มันก็มีหลายแบบ มันจะมีแบบข้าวต้มที่ เอามาละลายน้ำร้อนก็เป็นข้าวต้มได้เลยกับแบบข้าวต้มที่ จะต้องมาต้มน้ำให้เดือดสามนาทีข้าวถึงจะสุกเงี้ยฮะ แล้วเราก็มี มีของที่ว่ามาเมื่อกี้หรือหรือจะใช้วิธีนี้เลยก็ได้นะจ๊ะ ทำเป็นแบบของแห้งอย่างนี้ล่ะ เราสามารถแล้วก็บอกว่าให้แช่น้ำ แช่น้ำในปริมาณ ปริมาณเท่านี้ไม่ต้องมาก แล้วก็มีกระเทียมเจียวอย่างเงี้ย แล้วก็มีผงปรุงรส แล้วก็สามารถเอาไป เอาไปผัดในกระทะได้เลยก็ออกมาเป็นเหมือนผัดผักได้เลย อย่างนี้ก็ได้จ้ะ ก็จะสะดวก รวดเร็วแล้วก็ เป็นแพ็กเกจที่เขาต้องการเลยล่ะเราสร้างในสิ่งที่เขายังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรฮะ ก็แบบที่ตอนนี้เขา เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโลเนี่ย เราก็ต้องสร้างขึ้นมาให้เขาได้ แล้วเขาจะรู้ว่าเขาต้องการแบบนี้ละเขาต้องการสิ่งนี้ เราต้องสร้างขึ้นมาจ้ะ เนี่ยเราทำแบบนี้จ้ะ แล้วถ้าเราไม่ทำ เขาก็ไม่มีใครจะมาทำแบบนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราเลยต้องมาทำนี่ไง เนี่ยต้องมาทำ ร่วมมาทำก็เป็นต้นว่าเนี่ยเราก็ปลูกไว้ปรากฏว่าปลูกเยอะ พอปลูกเยอะก็กลายเป็นว่า เราก็เลยต้องมาแปร แปรรูปวัตถุดิบอะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องแบบเมื่อกี้ฮะ
ค่ะ
แล้วพอเราแปร วัตถุดิบแล้ว แล้วเขาต้องการเยอะก็จะมีผู้อื่นเขาก็จะทำแบบที่เราทำนี่แหละจ้ะ เขาก็จะมาทำแบบนี้กัน เปลี่ยนรูปแบบใหม่มาทำแบบนี้กันอย่างเงี้ยฮะ หรือจะทำแบบรูปแบบอีกแบบหนึ่งก็คือ ทำเป็นของที่ทานกับข้าวสวยร้อนๆอย่างเงี้ยฮะหรือว่าทำกับข้าวต้ม ก็เพียงแค่หุงข้าวต้ม แล้วก็จะมีเมนูของพวกนี้ซึ่งแต่ก่อนก็จะกลายเป็นว่า พอหุงข้าวต้มหรือข้าวสวย ก็จะไปซื้อเอาพวก พวกอาหารกระป๋องมาแทน ซึ่งมัน มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ เพราะว่าผู้ผลิตนี่ เขาไม่ได้มาจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโร ก็ย่อมไม่ปลอดภัยอยู่แล้วล่ะ เราก็ต้องสร้างขึ้นมาจ้ะ ให้กับ ให้กับชาวโลกนี่แหละจ้ะ จึงเป็นเรื่องที่เรากำลังทำอยู่นี่แต่ละที่นี่
แพ็คหมด
เสี่ยงมากเลยอ่ะ
ค่ะ
คือแต่ละที่นี่ เขาโดนกันงอมหมดเลยนะ น่ากลัวมากอ่ะ ดูจากในแต่ละที่แล้วอ่ะ ซึ่งจากเดิมในแต่ละที่นั้นเป็นที่ ท่องเที่ยวเลยอ่ะ ปรากฏว่าตอนนี้โอ้โห อ๋อจริงด้วยที่เคยบอกไว้นั่นแหละจ้ะ เราเคยบอกแล้วว่า ก็คือผังสำเร็จของกิเลสเขาอยู่ในคนสัตว์สิ่งของ แล้วตอนนี้ผู้ไม่รู้เนี่ยฮะเขา เขาก็นึกว่า เขาจะรวย ได้จาก นักท่องเที่ยว โดยเขาไม่รู้ว่าเขาจะรวยได้ต้องเกิดจาก BARAMI สามทัศเตคุณโพสถจันสโล เขาเลยประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวมาเลย ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเอา กิเลสอยู่ในตัวเขามาเลยจ้ะ แล้วแล้วพวกท่องเที่ยวเนี่ยฮะ จะมียังมีแบบผู้ที่เขาบริสุทธิ์เหรอ ผู้บริสุทธิ์ก็จะไม่ค่อยที่จะท่องเที่ยวสักเท่าไหร่จ้ะ เขาก็จะรักษาพื้นที่เขาทำให้พื้นที่เขาร่มเย็นอ่ะจะไม่ค่อยท่องเที่ยวไปไหน แล้วผู้ท่องเที่ยวก็จะเป็นพวกอาการแสวงหาเพราะว่าตัวเองเนี่ย มีความทุกข์ อยากจะไปหาที่มันสุขๆอ่ะ เช่นทำให้ที่บ้านเนี่ยร้อนรน ไม่ร่มเย็น มันมีความทุกข์อ่ะ ก็เลยจะไปหาที่มันร่มร่มเย็นเย็นที่สุขอะฮะ เขาเอากิเลสติดตัวเข้าไปจ้ะ ดังนั้น สถานที่ท่องเที่ยวก็คือเป็นแหล่งรวมของกิเลสนั่นเอง ก็กิเลสก็เผาทำลายเลยกันเด็ก เราสังเกตอะแต่ละที่ ภัยพิบัติ ไปเลยอะไปแต่ละที่เลยอะ แคนาดาอย่างเงี้ยฮะก็เป็น ก็เป็นที่ที่เขาไปท่องเที่ยวกันละ พวกผู้ท่องเที่ยวเนี่ยเขาเอา กิเลสไปด้วยจ้ะ ไปตรงไหนก็ไปทำลายตรงนั้นแหละฮะ
อืม
ซึ่งผู้ไม่รู้ก็ ประชาสัมพันธ์เลยอะว่า ประชาสัมพันธ์เขาอยากได้เงินในกระเป๋าของผู้ท่องเที่ยว โดยไม่รู้ว่าเงินนั้น เป็นเงินของผู้ที่เขามีกิเลสอยู่ในตัวนั่นแหละจ้ะ ซึ่งจะ มีกิเลสเผาทำลาย ในทุกที่ที่เขาไปอะฮะ นี่ฮะเขาไม่ได้รู้อะไรกันเลยอะ เขาเพราะว่าเขาอยู่ในผังสำเร็จเวลาของกิเลสเนี่ย เขาก็จะทำตามวิธีการของกิเลสอะ แล้วตอนนี้พอพอตรงนี้เรามาดูต่อเอาดูแบบ เอาดูแบบหลวงพ่อเราอย่างเงี้ย ท่านไม่ได้ทำให้เป็นที่ท่องเที่ยวนะ ท่านทำให้ ให้เป็นที่ที่มาเพื่อจะเปลี่ยนตัวเองนะ แต่สังเกตว่าท่านไม่ใช่พระเดชพระคุณเนี่ยเขาจะทำให้เป็นที่ท่องเที่ยวจ้ะ มันจะเป็นนโยบายแบบนั้นสังเกตดีๆ เขาก็จะประชาสัมพันธ์ให้มาเที่ยวกันมาเที่ยวกันอย่างนี้ไง ก็คือถ้า ถ้าจะเปิด รับ คนสัตว์สิ่งของที่ไหนเราต้องมี ความสามารถในการเปลี่ยนเขาได้จ้ะ ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณกุศลจันทสโร เราถึงจะรับได้จ้ะ หรือระบุในการรับว่าจะเป็น แบบไหนถึงจะมาได้เงี้ยฮะ เมื่อเรารู้งี้แล้วเราก็สร้าง สิ่งที่เรารู้ฮะ ให้เกิดขึ้นจ้ะ โดยเปลี่ยน จากเดิมที่เป็นอยู่ให้เป็น ผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร